สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะนะคะ น้ำมีมีด ประมาณแบบไม่ถึงควานช้างดีเท่าไหร่นะคะทุกท่านประมาณสิบสามนิ้วด้ามลมฝักสิบสามนิ้วสิบสี่นิ้วนะคะทุกท่านนะคะ ถ้าเป็นควานช้างก็จะประมาณสิบห้านิ้วขึ้นนะคะทุกท่านนะคะเรามารับชมเล่มแรกนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ ก็จะเป็น ถึงใกล้จะถึงควานช้างแล้วก็ได้ค่ะเพราะว่า จะสิบสี่นิ้วด้ามลมฝักสิบสี่นิ้วครึ่งเนาะค่ะขาดอีกนิดนึงก็จะเป็น สิบห้านิ้วก็จะเป็นมีดควานช้างนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สำหรับพกพาเนาะนะคะ นะคะเราเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะทุกท่านเฉพาะใบก็แปดนิ้วนะคะนะคะ ยาวอยู่ค่ะยาวยาวเป็นถือว่าเป็นมีดควานช้างก็ว่าได้นะคะทุกท่านเพราะว่าสิบสี่นิ้วครึ่งค่ะด้ามลมฝักสิบสี่นิ้วครึ่งนะคะนะคะ อันนี้ก็รัดด้วยเชือกนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะปู่ย่าตายายของเราเนาะนะคะท่านทำไว้อย่างนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเก่าเดิมๆท่านบูชามาแล้วก็ คือเป็นมีดชาวบ้านนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะดำทำออกมาแบบ ฝักแล้วด้ามนี้ทำออกมาแบบ ชาวบ้านสมัยก่อนเนาะนะคะ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราก็ทำมีดออกมารูปลักษณ์แบบ ถือว่า อีกแบบหนึ่ง คนละแบบกับปัจจุบันนี้นะคะทุกท่านนะคะมีดยุคแรกๆก็จะประมาณแบบทำออกมาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะเขาทำแล้วก็บูชา บูชาไปแล้วก็ใช้จริงๆนะคะทุกท่านเอาไปใช้งานจริงๆนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะไม้ก็จะเป็นไม้มงคลไม้เนื้อแข็งนะคะรอยแตกรอยร้าวของไม้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะรอยเก่ารอยเป็นริ้วแตกแล้วแต่แบบการอายุของเขานะคะอายุการเวลาของเขานะคะอาจจะแตกรอยแล้ว เหี่ยวย่นแล้วก็รอยร้าวนะคะทุกท่านนะคะ รัดด้วยเหล็กนะคะทุกท่านอันนี้เป็นเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านนะคะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ เสมาใบโพโพครึ่งใบนะคะทุกท่านแล้วก็ฝังตรงนี้ด้วยนะคะนะคะ มีดยุบต้นๆนี้ก็จะมีเป็น ฝังตะกรุดนะคะทุกท่านฝังตรงนี้นะคะแต่ค่ะแต่ก่อนท่านไปเรียนทำมีดเนาะกับลูกพี่ลูกน้องหรือว่าหลวงพ่อลูกนะคะท่านก็ยังยังไม่ยังไม่ได้ออกแบบว่าจะทำแบบ ออกมารูปแบบไหนบ้างท่านก็ ฝังตะกรุดนะคะแล้วก็ปลุกเสกร่วมกันกับหลวงพ่อลุงนะคะทุกท่านเลยค่ะ เป็น ลายตรงนี้ก็จะเป็นลายโบราณนะคะทุกท่านเป็นลาย อ่านี่ค่ะกนกดอกไม้นะคะนะคะก็ทำออกมาเป็นลายโบราณเนาะนะคะนะคะ เป็นเสมาใบโพนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นเสมาใบโพแล้วก็มีดก็จะ ส่วนผสมนี้ก็คือแบบมวลสารนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เหล็กศักดิ์สิทธิ์เหล็กเหล็กต่างๆนะคะที่เอามาผสมผสมผสานกันแล้วก็มาตีนะคะตีเขาก็จะออกเป็นไม่ใช่เป็นเนื้อเดียวไม่ใช่ตัดเหล็กมาทำเลยกันนะคะเพราะว่าเหล็กนี้ก็จะผสมผสานที่เอามาทำหลายๆอย่างเนาะเอามาเผา แล้วก็เอามาตีตีแล้วก็ ส่วนเหล็กก็จะเป็นหลุมนะคะ ทุกท่านเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะนี่ค่ะ มวลสารนะคะที่เหล็กที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่านค่ะ ไม่ใช่เป็นเหล็กแผ่นที่เอามาทำนะคะ เหล็กมีดเล่มนี้ นะคะ ทุกท่านค่ะ เป็นเหล็กที่หลายอย่างหลายชนิดนะคะ เป็นเหล็กมงคลเหล็กอาถรรพ์ นะคะ เหล็กมาจากต่างที่ต่างถิ่นที่ที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มงคลนะคะ เอามาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สมัยเก่าเนาะจะจะจะใช้ใช้แต่ว่า ส่วนผสมหลายๆอย่างนะคะ ที่ให้หลวงพ่อท่านทำพิธีปลุกเสกนะคะ เอามาตีหล่อหลอมแล้วก็ให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ คือเป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านจริงๆเลยค่ะ ทุกท่านใช้งานจริงๆนะคะ ท่านบูชาไปแล้วท่านก็จะใช้แบบจริงๆนะใช้จนอายุท่าน อายุมากนะคะ ทุกท่านอายุท่านมากแล้วนะคะ จนแบบบางบางบางเล่มก็เจ้าของล้มหายตายจากไปนะคะ เพราะว่าท่านบูชามาแล้วก็ท่านไม่ไม่ได้ปล่อยให้ใครนะคะ ท่านก็จะหวงแหนของท่านมากๆนะคะ เรามารับชม มีดเล่มที่สองนะคะ ด้ามรวมฝักสิบสองนิ้วเฉพาะใบเจ็ดนิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เฉพาะใบเจ็ดนิ้ว ด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นตรงนี้รัดด้วยเป็น จะเป็นเงินนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นเงินนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นคราบเป็นไคเก่าอย่างนี้คือนี่ค่ะ ทุกท่านคือเก่าเก็บจริงๆนะคะ เก่าเก็บนะนะคะ นี่ค่ะ เก็บไว้นะคะ บูชามาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็จะเอาไว้ตามบนหิ้งพระนะคะ กราบไหว้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดเล่มนี้นะคะ กราบไหว้เอาไว้บนหิ้งพระ เวลาหน้าร้อนก็จะร้อนนะคะ เป็นคราบเป็นไคนะคะ นี่ค่ะ เป็นคราบเป็นไคฝังอย่างนี้นะคะ เวลาหน้าหนาวก็จะหนาวเย็นชื้นนะคะ ก็เลยเป็น มีดก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นคราบเป็นไคเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ดูความเก่าความแก่เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเรามารับชมข้างในกันนะคะนะคะ นี่ค่ะ เรามารับชมข้างในนี่ค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านมันเป็นเหล็กปิดเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสมานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เสมา ลายเสมานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ กระดูกงูก็ร่องเลือดนะคะร่องเลือดนี่ก็สองร่องนะคะ ทุกท่านกระหนกดอกไม้นะคะ มีดเล่มนี้เก่าแก่มากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สันก็จะหนามากๆเลยนะคะนะคะ นี่ค่ะคราบไข่เนาะนะคะ เป็นคราบเป็นไข่ โอ้แต่ก่อนที่น้ำได้มาก็จะคราบเต็มเลยแต่ว่าน้ำเอาน้ำมันถูออกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าเก็บมากๆเลยนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ นี่ค่ะกระดูกงูร่องเลือดรอยเซาะรอยตอกด้วยมือเลยค่ะ ดูจะชัดเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ช่างสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ช่างสมัยก่อนเนี่ยค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย โทรมาพูดคุยมาทักทายกันได้นะคะนะคะ หรือว่า add ไลน์มาคุยก็ได้ค่ะ add ไลน์มาแล้วก็ ทักทายมาหาน้ำนะคะนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สามด้ามลมฝักสิบสามนิ้วเฉพาะใบเจ็ดนิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแป้ตังนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะรัดด้วยเงินเนาะนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นเงิน ตรงนี้เป็นแป๊ะตังนะคะ ทุกท่านเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สมัยรัดเป็นแป๊ะตังนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเงินนะคะ ทุกท่านไม้ก็จะเป็นไม้มงคลไม้เนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นไม้มงคลค่ะ ตรงนี้ก็จะเหล็กปิดนะคะ มีดเล่มนี้สวยงามมากๆ แล้วก็มีดทรงอ้วนใหญ่นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ทรงอ้วนใหญ่นะคะ นะคะ นี่ค่ะ แปะตังนะคะ ปิดตรงนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ข้างไม่สั่นไม่คอดแหมก็สวยงามมากๆเลยนะคะนะคะแหมก็มีความละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะ ถี่ยิบเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นาคเมตตานะคะ นาคเมตตามหานิยมมีอำนาจมีบารมีมีบุญนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ บูชาไป ติดไว้ตามร้านค้าร้านขายเป็นนักธุรกิจนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เมตตารักใคร่กลมเกลียวนะคะ บูชาไปแล้วก็ติดบ้านไว้นะคะ ทุกท่านนะคะ บ้านใดแต่ว่าเออ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเนาะนะคะ นะคะ เอาไว้ในบ้านนะคะ คนในบ้านก็รักใคร่กลมเกลียวกันนะคะ ทุกท่านนะคะ นาเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่านการค้าการขายหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเนี่ยค่ะลอยลงพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะนานาคเกี้ยวนาคสมพงษ์สวยงามมากๆศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่านนะคะ บูชาไปแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานของท่านนะคะนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะทุกท่าน สวัสดีทุกท่านค่ะ